มหัศจรรย์แห่งลมหายใจ ขอเจริญพร ท่านสาธุชน ผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย ลมหายใจ คืออานาปานสติ คือธรรมอันที่พระพุทธองค์ทรง เจริญเป็นวิหารธรรม ทรงเป็น วิหารธรรมแห่งพระมหาโพธิสัตว์ ทรงเป็นวิหารธรรมแห่งพระอริยสงฆ์เจ้า มหาแปลว่ายิ่งใหญ่กว้างขวาง อานาปานสติแปลว่าทำความรู้สึกอยู่ในลมหายใจเข้าออก จริยาแปลว่า ความเป็นไปอันที่เรียบร้อยและประเสริฐยิ่ง ควบรวมเข้าด้วยกันจึงเป็น มหัศจรรย์แห่งลมหายใจของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันที่บุคคลเจริญ และทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสภาพอันสงบประณีต และชื่นใจ เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตใจ และยังเป็นธรรมที่ยังอกุศลธรรม อันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานหายไปโดยฉับพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหมือนเดือนท้ายๆแห่งฤดูร้อน ที่ฝุ่นละอองย่อมฟุ้งกระจรกระจาย แต่เมื่อมีฝนใหญ่ในสมัยอันที่มิใช่การตกต้องลงมา ย่อมยังธุลีละอองนั้นให้อันตรธานสงบไปได้ฉันใด สมาธิอันประกอบไปด้วยสติในลมหายใจเข้าออก อันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นสภาพอันสงบประณีตและชื่นใจ เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตใจ และยังอกุศลธรรมที่เป็นบาปกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานหายไปโดยพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนแต่เรายังไม่ตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมคือ อานาปานสตินี้แลเป็นส่วนมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราเป็นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายของเราก็ไม่ลำบาก ตาของเราก็ไม่ลำบาก จิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล หากภิกษุในธรรมวินัยนี้จะพึงหวังว่า แม้กายของเราก็ไม่ลำบาก ตาของเราก็ไม่ลำบาก จิตของเราก็พึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วไซ ก็พึงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสติสมาธินี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญและทำให้มากแล้ว ย่อมทำให้สติปัฏฐานทั้งสี่ บริบูรณ์ ย่อมทำให้โพชฌงค์ทั้งเจ็ด อันบุคคลที่เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมบริบูรณ์ ย่อมทำให้วิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบแล้ว ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น และทำความรู้สึก ที่ลมหายใจเข้าออกนั้นเทียว นี่คืออานิสงส์อันยิ่งใหญ่ นี่คือธรรมอันยิ่งใหญ่ของมหาบุรุษผู้ท่านได้ตรัสสอน แด่เราสาวกทั้งหลาย มีทั้งหมดสิบหกขั้นตอนที่เราจะต้องทำความศึกษา เป็นขั้นเป็นตอนไป ในตัวอย่างหน้าเราจะมาพูดถึงลำดับทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นด้วยกัน ขอจงมีความสุขความเจริญ ความเยือกเย็นแห่งผาจิตผาใจ ความรุ่งเรืองแห่งปัญญาในธรรมของพระมหาพระพุทธบิดาเจ้า ทุกๆท่าน เจริญพร